โอเคครับ ต่อไปเรามาพูดถึงเกี่ยวกับการพิมพ์บน paper space แบบหลายสเกลในหน้ากระดาษเดียวนะครับเมื่อความเดิมตอนที่แล้วเรากล่าวถึง model space แบบหน้ากระดาษเดียวหลายสเกลนะครับ ตอนนี้เรามาดูความแตกต่างกันบ้างนะครับ เหมือนเดิม start file นะครับ start file ท่านที่ดาวน์โหลดของผมมานะครับ หรือว่าท่านมี block title อยู่แล้วก็คือ Ctrl Shift C ครับ เลือกวัตถุที่ต้องการจะ copy ไว้ใน memory ครับ คลิกขวาแล้วสลับต่างๆที่ Ctrl Tab ครับ เมื่อที่หน้าต่างนี้ได้แล้วก็ท่านก็ จัดการ ไฟล์ที่ท่านดาวน์โหลดมานะครับ อีกไม่นานเนี่ยไฟล์นี้ก็จะถูกดาวน์โหลดไป อัปโหลดขึ้นไปไว้ให้กับ สมาชิกที่อยู่ในระดับของไทยดอนะครับ คือท่านจำเป็นต้องจ่ายตังค์ครับ เพื่อเป็นการสมทบทุนนะครับ การทำเว็บไซต์เพื่อพัฒนาเว็บไซต์นะครับ ให้ท่านทั้งหลายได้เข้ามา ได้นำความรู้ที่ผมมีอยู่ไปใช้นะครับ โอเคครับ เราจะพบกับ Layout นะครับ Layout ตรงนี้คือ paper space เนี่ย เราคลิกที่ Layout นะครับ เสร็จแล้วเหมือนเดิม ลบเราไม่สนใจ ของเดิมที่มีอยู่ลบไปแล้ว Ctrl V ครับ Ctrl V แล้วก็วางไปที่ base point ผมใช้ในที่นี้ผมใช้0มา0 0นะครับ Enter เสร็จแล้วผมก็จะสร้าง viewport ขึ้นมานะครับ viewport single viewport ครับ อันนี้วางเต็มไปก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็อย่าลืมเปลี่ยน layer ตัวนี้ ผมไม่ต้องการที่จะพิมพ์คือไปที่ A viewport เสร็จแล้วผมก็จะซูมห้องน้ำขึ้นมาเหมือนเดิมกับที่ทำใน model space นะครับ ซูมมาใกล้ๆ ในลักษณะของ1:50เนี่ย ก็จะต้องซูมขึ้นมาให้ ดูใกล้เคียง เพราะเมื่อเราใส่สเกลตรงนี้เข้าไปเนี่ย จะได้ไม่วิ่งหนีเรามากครับ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไป pan หาให้เหนื่อย คือซูมขึ้นมาก่อนเลย แล้วก็จัดหน้ากระดาษให้ได้ครับ ก็เหมือนเดิมครับ resolution ตรงนี้อาจจะไม่ได้ครับเรื่องของ property หน้าจอ ทำให้ดูท่านดูว่ามันไม่ได้แต่ความจริงแล้ว งานนี้ผมส่งไปแล้ว ได้เงินแล้วใช้แล้วครับ หมดแล้วป่านนี้ โอเคครับ เราก็ขยับ viewport ตัวนี้เข้ามานะครับ จัดหน้า viewport ให้ได้ เสร็จแล้ว เราก็จะขยายบัวในส่วนของบัวที่เราได้ขยายไปที่ในของส่วนของ model space นะครับ แล้วเราก็จัดให้ได้ประโยชน์มากที่สุดครับคือ การเขียนแบบต้องประหยัดนะครับ ในเรื่องของกระดาษ ใช้กระดาษให้น้อยต้นทุนจะได้ต่ำแล้วเราก็ copy มาใช้เลยก็ได้ หรือว่าจะสร้างใหม่เลยก็ได้ในที่นี้ผม copy มาใช้เลยแล้วกัน นะครับ แล้วผมจัด ในส่วน viewport ให้ได้ตำแหน่ง แล้วผมก็เข้าไปซูม ในส่วนของ บัวนี้ขึ้นมานะครับ ในที่นี้มัน1ต่อ5 1ต่อ5ก็อย่าลืมนะครับว่า1ต่อ5เนี่ยเราต้องเอาร้อยตั้งใช่ไหมครับ ที่ผมเคยเกริ่นไว้ ก็คือให้ท่านเอาร้อยตั้ง ร้อยตั้ง คือในส่วนนี้เราจะขยายวัตถุให้ใหญ่นะครับคือร้อยตั้งหารด้วย5ก็เท่ากับ5 20นะครับ20โอเคครับ เมื่อเรารู้สเกล20คือเราก็ใส่ไปที่ viewport ใส่ที่20นะครับ ผมเห็นว่าผมซูมเข้ามาใกล้เคียงทำให้วัตถุเนี่ยเวลาเราใส่ตัวเลขไปเนี่ยจะไม่เคลื่อนมาก 20 โอเค เมื่อเราจัดหน้ากระดาษได้ก็คือ pan เสร็จแล้วอย่าลืมเช็คนะครับว่า กลับไปเช็คว่าได้ 20ไหมถ้าได้ 20 แล้วโอเคครับ เนี่ยเสร็จแล้วครับ เรื่องของการขยายสเกลบน paper space แบบ หลายสเกลในหน้าเดียวนะเสร็จแล้วต่อไปผมก็จะ ลองอีกสักสเกลหนึ่งเป็น1ต่อ20ครับ เพื่อให้ท่านเห็นว่าอันนี้ผมขยายแค่2ชิ้นแล้วกัน ในความแตกต่างในลูกเล่นอื่นๆของ viewport นะครับ ผมสร้างวงกลมขึ้นมา ผมลาก ผมจะทำ viewport ขยายส่วนนี้เป็นรูปวงกลมเพื่อเป็นลูกเล่นในแบบเพื่อ แบบจะได้ดูน่าอ่านยิ่งขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วผมก็จะไปขยายในส่วนของ สมมุตินะครับ การสมมุติแล้วกัน ผมจะขยายในส่วนของ ที่วางกระดาษทิชชู่นะครับ สร้างวงกลมขึ้นมาเล็กๆนะครับ เสร็จแล้วผมก็โยงเส้นขึ้นมาขยาย โยงเส้นขึ้นมาเพื่อให้รู้ว่าขยายมาจากส่วนไหนของแบบ นะครับ เสร็จแล้วผมก็ อาจจะเปลี่ยน layer อาจจะไม่ตรงกันก็แล้วแต่นะครับ A symbol อะไรลักษณะนี้ แล้วผมอาจจะเล่นสีนิดหน่อยนะครับ สเกล1ต่อ100ต่อ100ก็น่าจะอยู่ที่ ลองใส่ดูครับ red เส้นปะ ครับ เสร็จแล้วเราก็จะทำให้เส้นนี้เป็น แสดงในส่วนของวงกลมนะครับ อาจจะใส่ เส้นปะเข้าไปนะครับ เสร็จแล้ว เราก็จะทำให้วงกลมนี้ เป็น viewport เพื่อจะไปขยาย ส่วนของที่วางกระดาษทิชชู่เนี่ยครับ ที่ใส่กระดาษทิชชู่เนี่ย มานะครับโดยการไปที่ นะครับ convert object to viewport นะครับก็คือ เลือกวัตถุแปลงวัตถุให้เป็น viewport คลิกเสร็จปุ๊บเราก็เข้าไปซูมตามเข้าไปซูม ในที่นี้เราก็สเกลคร่าวๆก็น่าจะอยู่ที่ประมาณสัก1ต่อ5 1ต่อ2ประมาณ1ต่อ2ครับ1ต่อ2ก็สูตรเดิมครับเอา2ตั้งหารด้วย100นะครับ ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ50เท่า ถูกป่ะครับเนี่ย ลองใส่50 50 โอเคครับ50 เท่าเสร็จแล้วก็เอา dimension 1:100 มาใช้ได้เลยนะครับ dimension 1:100 1:100 AA แล้วกัน A คือ arrow นะที่นี้ไม่มีก็ใช้เป็น TT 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 ดูกัน DLI dimension ดึงอย่าให้ล้นออกไปข้างนอกนะเพราะมันจะไม่ถูกปริ้น ก็ประมาณนี้ครับ ส่วนของเรื่องการ plot บน paper space หลายสเกลนะครับ เราก็สามารถทำได้นะที่ผมบอกนะ ต่อไปถ้าเกิดท่านต้องการที่จะขยายในส่วนของแบบแผ่นต่อไปก็คือแค่กด Ctrl แล้วก็กดชิป กดข้างซ้าย คลิกซ้ายค้างแล้วก็ลากออกมาทางขวา ก็ปล่อยพร้อมกัน แล้วก็ ลบนี้ออกไป เพื่อที่จะ ทำหน้ากระดาษใหม่นะครับ ก็เหมือนเดิมก็ตามเข้าไปซูม สเกลเท่าไหร่ท่านก็ ส่วนของสเกลตั้งขึ้นก่อนนะครับ จะกลับกันกับ model space นะครับ ไม่ยากเรื่องของสเกลครับ คิดว่าอาจจะเข้าใจง่ายนะครับ โอเค แล้วก็ปริ้นปกติ เหมือนเดิมที่ผมเคยสอนมานะครับ ทีนี้ก็ขอ จบในส่วนของ การพอร์ตแบบ model space กับ paper space ไว้เท่านี้นะครับ ต่อไปผมจะมากล่าวในเรื่องของ อะไรเดีย เทคนิคต่างๆนะครับ เพื่อ จะ เทคนิคเกี่ยวกับไฟล์ที่ผมให้ไปเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น ส่วนของ layer หรือว่า ส่วนของบล็อกต่างๆเนี่ยผมจะแนะนำเกี่ยวกับวิธีใช้นะครับ เพื่อ ท่านจะได้นำไปใช้ได้ถูกหลักและสามารถที่จะนำไป พลิกแพลงอะไรต่างๆนะครับ เพื่อให้การเขียนแบบของเรานะเร็วขึ้น ช่วยได้แน่นอนนะครับ ถ้าเกิดเรามีข้อมูลพวกนี้พร้อมเนี่ยเราเขียนแบบเร็วขึ้นแน่นอนครับ ก็ขอจบเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ